คุยโขมงบ่าย 3 โมง
ตำรวจตม.บุกจับบ่อนหรูในโรงแรมกลางเมืองนนทบุรี รวบนักพนัน 26 ราย ยึดเครื่องเล่นและเงินสดกว่า 3,500,000 บาท เร่งล่าชายชุดดำสวมหมวกกันน็อกชิงทองเกือบ100 เส้นในห้างอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของขับรถยนต์ไล่ล่าโจรขโมยมอเตอร์ไซค์เบียดล้มคว่ำจับได้คาถนนหลังหายไป 4 วันพ่นสีใหม่ถอดป้ายทะเบียนตบตา พบกับสุวิทย์สุทธิประภา นีรชาหลิมสมบูรณ์ในคุยโขมงบ่าย 3 โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พลังเสียงในการพาดหัวข่าวแล้วก็กลองรัวคุณนีรชานี่นะมันเข้ากับจังหวะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลายข่าวนั้นเป็นข่าวตื่นเต้นเป็นข่าวใหม่แล้วก็เป็นข่าวบอกว่าอีกแล้วแต่ข่าวแรกที่พาดหัวจับบ่อนกลางเมืองนนทบุรีท่านผู้ชมวันนี้ช่วยกันจับตาดูให้รอบตรงนั้นด้วยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ทำไมอะ รู้จริงค่ะ การแต่งตัวนักพนันในนั้นเรียกว่าเป็น
ครับ
VIP เลย เดี๋ยวมาดูว่าทำไมตำรวจเพิ่งรู้
ครับ
แล้วเขาเล่นกันมาตั้งนานแล้วมีใครบ้างอะไรยังไงนะคะ
ครับ
รวมทั้งโจรขโมยชุมกว่ายุงอีกคุณสุวิทย์
ครับ นะ
มีการมาแฉกัน
อ้าวครับ
เดี๋ยวจะมีกลโกงต่างๆ ตั้งแต่ซื้อรถยนต์ไปจนถึงการลงทุนต่างๆ
ครับ
ติดตามกันค่ะ
นะครับข่าวแรกก็คือว่าเรื่องของการจับบ่อนการพนันหรูที่นนทบุรีอันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับภาพที่จะเห็นนี้ไม่ใช่อยู่มาเก๊า
โอ้เมืองไทยนะนนทบุรี
ไม่ใช่อยู่ที่ฮ่องกง หรือไม่ใช่อยู่ลาสเวกัสครับแต่เป็นประเทศไทยครับ เกิดขึ้นแล้วครับตม.เป็นคนนำตรวจด้วยนำจับด้วยนี่ครับเป็นภาพบ่อนกลางกรุงแต่งตัวอย่างนี้จึงบอกท่านผู้ชมนะครับช่วยกันดูด้วย
โห โรงแรมปะคะเนี่ย
ว่านะครับนี่นะสถานที่เป็นยังไงบ้างโรงแรมหรูครับ
อุ้ย
อยู่หรูแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ย่านงามวงวานนนทบุรีครับภาพที่เห็นอยู่นี้ตำรวจตม.ครับ นำไปจับชั้น8ชั้น9มีการเนรมิตโรงแรม
โอ้โห
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมสล็อตต่างๆที่เห็นอยู่ตรงนี้มีพนักงานประจำหมดเลย
มีเครื่องแบบด้วย
แล้วก็เครื่องแบบนะครับที่ประจำหมดนะครับอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยครับนี่นะ ลักษณะนะครับดูกันละกันนะครับคือมืออาชีพครับ ปกติแล้วจับบ่อนในประเทศไทยเราก็เห็นนะครับที่ไหนก็แล้วแต่นะครับคนมาเล่นก็แต่งตัวธรรมดาพนักงานก็แต่งตัวธรรมดาเพราะต้องการคือวิ่งหนีครับ
อ๋อ
วิ่งหนีตำรวจวิ่งหนีตำรวจนะครับแต่คราวนี้ยูนิฟอร์มเป็นทางการ เพราะฉะนั้นคนที่จะไปนั่งเล่นนะครับมันก็ต้องมีสตังค์เหมือนกันคุณเอจานี่นะ
ใช่โอ้โฮ
ปรากฏว่าบุกไปรวบหมดนะครับภาพนี้ไม่ต้องอธิบายมากครับมันปรากฏมันภาพเห็นชัดอยู่แล้วว่านี่คือประเทศไทยครับ นี่นะโอ้โหสวยงามครับ บอกไม่ถูกเลยครับเป็นยังไงบ้าง นะครับนอกจากว่าพนักงานแต่งตัวแบบ VIP ยูนิฟอร์มแล้วปรากฏว่า ลูกค้าระดับ VIP ครับ บุกตรวจนะครับที่บริเวณชั้น 9 นี้มีป้ายชื่อระบุชัดเจนนะครับว่า Not Entertainment Place ครับโอ้โหพอเอ่ยชื่อมาเขาบอกว่าคนที่เล่นกันหูผึ่งครับ ใครบ้างล่ะครับที่เป็นนักเล่นเนี่ยนะจับมาได้ทั้งหมดนะครับนี่นะ49 คนครับ แต่ปรากฏว่า เป็น VIP จับเป็นสัญชาติจีนนะครับตั้ง 24 คนครับ แคนาดาด้วย1คนสิงคโปร์1คนเมียนมา1คนลาว1คนเห็นไหมครับ เป็นลักษณะนานาชาติต้องเรียนอย่างนี้ครับแล้วก็มีคนไทยที่เป็นพนักงานที่ว่านี้
เออ
เงินสดเลยครับ 3,500,000 บาทกองอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โฮ
ยึดมาได้นี่นะ นอกจากนี้นะครับอุปกรณ์เล่นทั้งหมดนะครับก็คือหมดแล้วครับยึดมาได้แล้วมีอาวุธปืนด้วย
ชิปอีก
ส่วนเจ้าของไม่ปรากฏแล้วครับว่าเป็นใครนี่นะ เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนะครับคนที่นักเล่นทั้งหมดนะครับส่งโรงพักนนทบุรีเพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ข่าวสารแจ้งออกมานะครับว่าแต่งแบบนี้รู้แบบนี้ครบแบบนี้ไม่มีใครรู้ ปิดหูปิดตาทวารทั้งห้าหมดเลยเหรอ
อุ๊ย เอาอะไรปิดคะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
บอกว่าเปิดมานานแล้วด้วยนะแต่ไม่มีใครทำอะไรครับ
นั่น
เพราะฉะนั้นตม.ก็เลยมาเอง ข่าวต่อไปสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าห้าเสือ
เด้งไหม?
นนทบุรีไม่รู้
โอ้
บอกไว้ก่อนนี่นะ
ค่ะ
ส่วนมากมันก็เป็นอย่างนั้นครับอ้าว นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับต้องตามดูต่อนะครับบอกว่าเรื่องของเจ้าของบ่อนตัวจริงนั้นนะครับจะเป็นใครอย่างไรเนื่องจากอะไรครับ นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่มาเล่นข่าวนี้เป็นคนต่างประเทศเยอะ แล้วก็คนไทยนะครับก็มีบางส่วนด้วยชื่อเป็นนักท่องเที่ยวคือสลับไปสลับมารู้กันอยู่ว่าชื่อนี้มาเล่นกัน เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับต้องมองลึกต่อไปอีกคุณเลชานี่นะ
ว่าไงคะ?
ไล่จับกันตลอดแบบนี้โน่นนี่แน่นะครับแต่มันไม่อลังการเลิศหรูแบบคราวนี้ครับ จึงมีแนวความคิดนะครับว่าประเทศเมืองโพสนะประเทศไทยเล่นการพนันไม่ได้แล้วครับแต่ปรากฏว่าทุกประเทศรอบประเทศไทยพดยิ่งกว่าไทยอีก
อ้าว
เช่นประเทศลาวบ่อนการพนันนี่ครับเพียบ ประเทศเมียนมาเป็นไงบ้างครับโอ้โหตรงข้ามนะครับอำเภอแม่อยู่ตรง จังหวัดเชียงรายนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เลิศหรูอลังการมากยิ่งกว่าต่างประเทศอีกครับเขาเปิดนักท่องเที่ยวไปหมดครับนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็จีนแล้วก็คนอื่นไปหมดครับ มาเลเซียก็มีใครก็มีหมดครับยกเว้นประเทศไทยเรา แต่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็รู้กันอยู่นะครับว่าแวดวงแบบนี้ทำมาหากินเดี๋ยวก็จ่ายใต้โต๊ะเดี๋ยวก็วิ่งเปิดบ่อนนี่นี่แก้ปัญหาที่ทีครับรัฐบาลนี่ประกาศแล้วครับเปิดบ่อนเสรีได้แล้ว
เอ้า
คิดกันให้ดีเข้าสู่ในกระบวนการสภาผู้แทนราษฎรต้องผ่านวุฒิสภา ซึ่งตอนนี้นะครับหลายคนกำลังรออยู่นะครับว่ายังไงมันก็ห้ามไม่พ้นอยู่แล้วมันก็หนีไม่ได้อยู่แล้วเราก็เปิดเป็นเมืองท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเปิดให้มันถูกต้องแต่หลักเกณฑ์ต่างหากนะครับที่จะว่ากันเป็นอย่างไรบ้างไม่อย่างนั้นก็วิ่งไล่จับก็จ่ายใต้โต๊ะกันอยู่อย่างนี้ครับก็มีปัญหาอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เกิดขึ้นแล้วภาพปรากฏไม่ต้องอธิบายต่อหยุดเลยคุณเอจา
อ้าวหยุดก็หยุดค่ะถามหน่อยนึงได้ไหมคะ
ครับ
ว่าถ้าเปิดถูกต้องแล้วแล้วใครจะจ่ายใต้โต๊ะล่ะคะ
โอ้ ไม่มีใครจ่ายใต้โต๊ะสิ
กันนั่นน่ะสิเนาะ
ครับ
อย่างที่สิงคโปร์เขาเปิดเป็นบ่อนถูกต้องนะคะคาสิโน
ถูกต้องครับ
GDP ขึ้นเลยคุณสุวิทย์
น่าเห็นไหม
แต่ก็แล้วแต่เนาะนานาจิตตังบางท่านก็บอกว่าอย่าไปมอมเมาเลยมันเป็นอบายมุขนะคะ
ครับ ครับ
เรื่องของโจรขโมยมีเยอะเลยค่ะไปดูกันค่ะ2 นาทีทอง100 กว่าเส้นล้านกว่าบาทหายแวบไปเลยนี่
ครับ
โจรชุดดำค่ะมาแล้วมาชิงทองนี่ค่ะกวาดค่ะ
ครับ
กวาดไปทั้งหมด 4 ถาดคือ2คู่ถาดพับอะค่ะใช้เวลาทั้งสิ้น2
โอ้
นาทีจริงๆคุณสุวิทย์
ครับ
ในตอน 6 โมงเย็นของวันที่
ได้เยอะด้วยนะ
28 ค่ะมาที่ร้านทองเยาวราชโลตัสที่ฝางจังหวัดเชียงใหม่นี่เจ้าหน้าที่ก็ได้แต่ดูแล้วค่ะว่ามันยังไงยังไงดูพนักงานโดดเหมือนกันค่ะโดดหนีออกไงใครจะอยู่มีปืนอ่ะ
ครับ โอ้ครับ
นี่โดดเข้าพนักงานโดดออกค่ะก็ไม่คิดชีวิตกันนี่พอได้ทองแล้วก็วิ่งหนีไป4
ครับ
ถาดใหญ่นะคะแล้วก็เอาใส่กางเกงใส่กระเป๋าไปอีกพอจำนวนหนึ่งค่ะนับแล้วเนี่ยหายไป100
ครับ
เส้นค่ะแล้วก็กระโดดออกจากตู้ทองวิ่งหนีจากห้างโลตัสไปเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจมาค่ะตำรวจภูธรอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่มาพร้อมกับทางด้านในอำเภอจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ถือว่าเป็นคดีอุกอาจคุณสุวิทย์6
ครับ
โมงเย็นที่ห้างโลตัสคนเยอะ
ครับ
คนพลุกพล่านเลยค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ยังจับหน้าอกอยู่เลยไหมโอ้ยตายแล้วตายแล้วตกอกตกใจกลัวว่าเขาจะยิงเข้ามาแต่พอไปแล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจค่ะว่าตอน6 โมงเย็นเหมือนกับโจรรู้ว่าตอนนั้นเขาจะต้องเปิดเซฟหรือเอากุญแจไขเพื่อที่จะเช็คแล้วก็เปลี่ยนทอง้
ครับ โอ
ใช้จังหวะนี้ค่ะคือมันไม่ได้ล็อกไงก็เลยมากวาดไปหมดเลยนะคะแล้วก็หนีไปแบบนี้
ครับ
ตำรวจบอกว่าแหมมันเป็นวันรอยต่อลอยกระทงซะด้วยตำรวจไม่ค่อยได้ว่างนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คดูค่ะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นใครไม่น่าจะยากตอนนี้ตำรวจเชียงใหม่ก็รวบรวมเจ้าหน้าที่กับตำรวจภาค
ครับ
5เข้ามาดูแล้วค่ะ นี่พยานเต็มห้างเลย
ครับนี่นะ โอ้ถือว่าอุอาจมากนะครับแต่อย่าลืมนะ
2 นาที
อำเภอฝางนี้เป็นรอยต่อนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยไม่รู้ว่าจะหลบไปทางโน้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้
ไปหรือเปล่า อุ้ยล้านกว่าบาท
ครับ
ใช่
ต่อไปเป็นผู้กำกับเสื้อแดงที่คุณเอราชารายงานเมื่อวานนี้ที่มหาสารคาม
อ๋อตำรวจ
ปรากฏว่าวันนี้ต้องเรียนนะครับว่าชื่อเสียงชัดเจนเพราะว่าเจ้านายเป็นคนบอกเองครับ
อุ้ย
คลิปที่บอกว่าผู้กำกับกลางเมื่อวานนี้ครับที่เราเสนอไปนี่นะเสื้อแดงๆตรงนี้แหละครับ
ด่าฝรั่งอยู่
กำลังชี้หน้าชี้ตาแม้กระทั่งตำรวจในเครื่องแบบนะครับอยู่บริเวณนั้น แล้วเสื้อแดงๆนะครับก็คือว่าเป็นตำรวจแต่อยู่ในนอกเครื่องแบบครับ กำลังตะโกนกำลังโวยวายชี้หน้าด่าฝรั่งว่าเอเลี่ยนหรือเปล่า นี่นะชี้ไปทางโน้นครับเห็นไหมฝรั่งก็นั่งอยู่ตรงโน้นปรากฏว่าฝรั่งคนที่ว่านี้แต่งงานกับคนไทยนะครับชื่อดาว วันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับกับถามกับคุณดาวว่าอธิบายให้ฟังหน่อยครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงกับคลิปนี้คุณดาวเขาบอกเลยนะครับบอกว่าดิฉันนะครับกับสามีนี่นะไปนั่งดื่ม พอไปแล้วนะครับก็เห็นตำรวจคนนี้ทะเลาะกับโต๊ะอยู่ข้างๆหรอกครับ
ค่ะ
นั่นก็คือว่าโต๊ะที่บอกว่าเป็นทนายความนี่นะเรื่องของสูบบุหรี่ครับเนื่องจากว่าผู้กำกับคนนี้นั่งสูบบุหรี่ด้วยขณะดื่มไปด้วย
เขาไม่ให้สูบไง
ทะเลาะกันตรงนี้เอาสามีตนเองก็มาอยู่ตรงนี้ครับแต่ไม่ได้ว่าอะไรสักพักหนึ่งสามีก็เลยออกไปสูบบุหรี่บริเวณด้านนอกพอกลับมาตนเองผู้กำกับนี่ครับก็ต่อว่าต่อขานเลยสูบบุหรี่ได้ยังไงสุดท้ายนะครับก็ต่อว่าสามีของดิฉันว่าเป็นเอเลี่ยนแล้วก็บอกต่อไปด้วยครับว่าเข้าเมืองมาในประเทศไทยผิดกฎหมายหรือเปล่า ตนเองนะครับก็เอาอธิบายนะครับบอกว่าอ้าวก็ถูกต้องไม่มีอะไรนี่นะแต่สุดท้ายผู้กำกับคนนี้ก็ด่าทั้งที่ลูกน้องแล้วก็ตำรวจยืนอยู่เต็มไปหมดเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คลิปแล้วก็ภาพมันฟ้องออกมาทั้งหมดแล้วนะครับผู้บังคับบัญชาสูงสุดคือพลตำรวจตรีพรชัยชลอเดชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม
ว่าไงคะ
ได้เห็นคลิปนี้ตรวจสอบนะครับว่าเอาเป็นยังไงบ้างครับตำรวจจริงโป๊เชเสื้อยืดสีแดงเมื่อสักครู่นี้ชื่อว่าพันตำรวจเอกโอลานสุกเกษมครับเป็นผู้กำกับฝ่ายอำนวยการที่สภ.เมืองจังหวัดมหาสารคามนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อพฤติกรรมแล้วก็เห็นภาพแบบนี้ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับก็เอารองผู้บังคับการนี่นะเป็นหัวหน้าชุดในการตรวจสอบข้อเท็จจริงหวังว่าคงใช้เวลาไม่นานนี่คือความคืบหน้าแต่คำถามก็ต่อไปตำรวจสอบตำรวจครับ
อุ้ย โอ้โหข่าวอย่างนี้รายงานบ่อยมากเลยนะคะ
ครับ โอ้โหครับ
ก็สอบกันดีๆแล้วกันโอฬารนะคะเอามาถึงขโมยมั้งค่ะมีหลากหลายรูปแบบเลยนี่ขโมยมอเตอร์ไซค์แล้วไปเปลี่ยนสีได้แต่คนที่เป็นเจ้าทุกข์ค่ะเขาขับรถยนต์ตามเลย
นะ ครับ ครับ อ้าว
เอาละนี่มอเตอร์ไซค์ผมแน่เลยเนี่ยขโมยไปจำได้
อ้าว
ขับตามเบียดจะให้จอดจะให้จอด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 นี่หัวขโมยค่ะพอมาตามทัน
ครับ ครับ
ใครหรือจะยอมเดี๋ยวให้ดูนะคะก็ต้องเบียดค่ะคนที่ขโมยเนี่ยคือนายสถาพรอายุ54ปี เป็นคนอายุมากแล้วล่ะแต่น้องที่เป็นผู้เสียหายคือปุณวัฒน์19
อื มครับ
เท่านั้นเองค่ะ ตามอยู่ก็บอกกับเพื่อนว่าเอาเลยเบียดจอดจอดจอด
เออครับ
ให้หัวขโมยจอด แต่เหมือนกับหัวขโมยไม่รู้นะขับใจเย็นมากคุณสุวิทย์แต่สักพักค่ะ
อืม
เดี๋ยวล้ม เพราะว่าถูกเบียดไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ครับ
การขโมยของนายสถาพรเนี่ยถือว่าแนบเนียนมากคือได้มอเตอร์ไซค์จากไหนก็ตามเอาไปปุ๊บ
อืม
สเปรย์พ่นเปลี่ยนสีเลย คือถ้าจำมอเตอร์ไซค์ตัวเองไม่แม่นเนี่ยไม่รู้นะ เห็นขี่ไกลๆอย่างนี้ไม่รู้เลยค่ะ
เออครับ เออ
เมื่อวานนี้นายสถาพรก็ขี่อยู่ที่ถนนสายสีคิ้วด่านขุนทดที่ตำบลมิตรภาพสีคิ้วโคราชค่ะ
อื มครับ
พอหลังจากที่เจ้าทุกข์เขาเจอเขาก็ไปจับตัวมาและจะเอามาส่งตำรวจค่ะต้องทำหน้าที่เองแทนตำรวจเลยนะคะ
อ้าว
ก็ถามสถาพรว่า นี่คือขโมยมาใช่ไหมนี่ตำรวจก็มาถ่ายรูป
อื
โอ้โห รถนี่
มครับ
ขาวอล่างช่างเลยค่ะ สถาพรบอกว่าผมพ่นสีเองแหละเนียนกริบเลย
เออ
ก็เลยถามว่าสถาพรขโมยมากี่วันแล้ว สถาพรบอกว่าขโมยมา
อืมครับ
4 วันแล้ว วิธีการคือเจอมอเตอร์ไซค์ที่ไหนก็จะแอบไปหักคอขโมยมานะคะ
เออ โอ
แล้วก็เปลี่ยนสีถอดป้ายทะเบียน
้ เออ
ตบตาเจ้าทุกข์เขา แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปขายต่อ
อื
ถามว่าสถาพรทำงานทำการอะไรค่ะ
มครับ เออๆ
สถาพรไม่เคยทำงานเลย
อ้าว
อาชีพเป็นขโมยอย่างเดียว
อ้าว
แล้วก็เอาเงินไปซื้อเหล้ากินนี่เล่ร่อนไปเรื่อยๆค่ะ
เออครับ อื
ระวัง
ม
นี่ขนาดขโมยมาอย่างนี้ว่ายากนะคะ
เออครับ
พวกที่เสียบกุญแจคาคุณสุวิทย์
เออครับนั่นแหละครับเนี่ยประมาทไปนิดหนึ่งอ
เราเตือนกันหลายครั้งแล้ว มีคนที่ไม่มีอาชีพอะไรเลย
ืมครับ
แล้วจ้องจะขโมยมอเตอร์ไซค์อยู่ทุกที่นะคะ
เอออา
ระวังกันด้วยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูค่ะฮามาสนี่ช่วงหลังมีการปล่อยคนไทยเยอะแล้ว
เออ เออครับ
เป็นข่าวดีท่านรัฐมนตรีบินไปรับเองเลยค่ะ
อืมครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง
เอามาดูเรื่องของการค้าขายรถบ้าง
อืมครับ
รถที่เต็นท์รถนะคะ กาลครั้งหนึ่งเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมามีการหลอกลวงคนมาซื้อรถที่เต็นท์เอารถแลกเปลี่ยนจนมีผู้เสียหายที่ต้องเสียชีวิตหรือว่าต้องครอบครัวแตกแยกเพราะว่าโดนโกงกันไปเป็นร้อยๆล้านเลยนะคะ
เออ อืมครับ เออ อืมครับ
วันนี้ค่ะถือว่าประสบความสำเร็จไปเปราะหนึ่งแล้ว
เออๆ
เพราะว่าคดีนี้ยืดเยื้อมาบางคดีนี้10 ปี บางคดี 6 ปีค่ะ มีกว่า 200 คดี สุดท้ายณวันนี้ค่ะทนายอั๋นท่านภัทรพงศ์สุภอักษรได้พาผู้เสียหายกรณีเต็นท์รถมือสองที่บุรีรัมย์จำกันได้นะคุณสุวิทย์ที่ฉันเคยรายงานไปหลายรอบ
อืม อ๋อครับใช่ครับ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ค่ะ 200 คดีคนเสียหายทั้งภาคอีสานเลย วันนี้ศาลท่านค่ะได้ตัดสินแล้วนะคะว่าให้คนที่เป็นเจ้าของรถมีความผิดแล้วคัดค้านการประกันตัวด้วย
อืม เออครับ
และปล่อยตัวชั่วคราวไม่ได้นี่แหละค่ะบางคน 6 ปี บางคน 8 ปี
อื
บางคน 10 ปีนะคะ
ม
รอคอยกันมา
เออครับ
200 กว่าคดีค่ะ สุดท้ายได้ดำเนินคดีเรียบร้อย
อา
แต่เรื่องเงินคุณสุวิทย์จะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
อื
ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือไม่นะคะ
มครับ
กลโกงง่ายๆเลยคือใครจะมาขายรถ
เออ
ทางเจ้าของเต็นท์จะให้ราคาสูงเลยแต่ยังไม่ซื้อนะตอนนั้นบอกว่าเอารถคันหนึ่งไปแทนก่อนเอารถมาฝากไว้ก่อนค่ะเอารถที่ถูกมากๆไปให้หลังจากนั้นก็ให้จ่ายตังมาแต่ไม่ให้เล่มนะคะสุดท้ายเอารถตัวเองไปจอด
ครับ ครับ โอ้ครับ อืม
เอารถคนอื่นมาในราคาถูกแล้วไม่ได้เล่ม
ครับ
และสุดท้ายไม่ได้อะไรต้องเป็นหนี้อีกคุณสุวิทย์
โอ้อ้าวอุทาหรณ์อีกแล้วนะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับข่าวไปข่าวต่อไปก็เป็นอุทาหรณ์แต่บอกว่าเกิดทุกวันครับ
อ้าวอีกแล้ว
เรื่องของคนเพี้ยนจากการเสพยาเสพติดประเภทยาบ้า
อ๋อ
แม่ค้าขายไข่นะครับนี่เนี่ยเขาขับคาซาเล้งขายไข่อยู่แล้วครับขณะที่จอดรออยู่นะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่านายเพี้ยนมาจากไหนไม่ทราบได้นะครับขึ้นซาเล้งขับหนีเลยอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์เมื่อเย็นวานนี้เองครับจะได้เห็นภาพนี่นะเจ้าหน้าที่ไประงับเหตุนะครับ คนขโมยรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งนะครับของแม่ค้าขายไข่แล้วก็หลบหนีไปครับในที่สุดแล้วถูกจับได้ครับหัวร่างข้างแตกด้วยต้องทำแผล นี่นะชื่อนายอาร์มนะครับอายุ 33 ปีนะครับเป็นชาวตำบลประจวบอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับ นายอาร์มหรือนายชิชากรที่ว่านี้ขณะที่คุณป้านะครับคุณป้าแอ๋ว ท่านอายุ 68 ปีนะครับนี่นะขับซาเล้งมาแล้วก็ขายไข่ใช่ไหมครับจอดอยู่ริมถนนแถวเพชรเกษมครับ เนี่ยเพื่อซื้อขายลอตเตอรี่ปรากฏว่าเพื่อซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าลอตเตอรี่ปรากฏว่านายคนนี้มาเห็นนะครับนี่นะโอ้ยกระโดดขึ้นซาเล้งนี่ครับกระโดดขึ้นซาเล้งคันนี้แล้วก็ขับไปเลยครับโอ้ขับมาแถวถนนเพชรเกษมด้วยครับ นี่นะแม่ค้าขายลอตเตอรี่และพลเมืองดีไล่ตามครับขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามในที่สุดแล้วพอนายคนนี้นะครับมาเจอไฟแดงรถติดหลายคนนะครับหลายติดหลายคันครับนายคนนี้ก็เลยกระโดดลงจากรถซาเล้งแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปหน้าโรงงานโชคดีจริงๆครับรปภ.ที่หน้าโรงงานด้วยชาวบ้านด้วยนะครับก็เห็นก็เลยรุมประชาทัณฑ์ตามหัวที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้พันด้วยแผล รับสารภาพเป็นไงครับรับสารภาพไม่ค่อยรู้เรื่องครับเนื่องจากว่าอะไรครับ
เพี้ยนอยู่
พูดจาเพี้ยน เนื่องจากว่า
ยาเสพ
ยาบ้าคือเป็นยาเสพติดที่เสพมานานเห็นไหมครับพิษภัยยาบ้ามีทุกวัน
มีเกือบทุกตำบลเลยเอาจริง
โหยทุกหมู่บ้านคุณนี่นะจ้า
ตัวตึงๆแบบนี้นะคะ
ครับ
รอวันก่อเหตุเหมือนกับระเบิดเวลาเลยค่ะไปดูเจ้าของปั๊มน้ำมันกันค่ะปกติคุณว่ารวยไหมเป็นเจ้าของปั๊ม
ครับ เอ๊ะเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ยที่ผมรายงานไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
บ่
ประกาศขายกิจการนั่นเหรอเป็นยังไง
นอยู่ค่ะว่าไม่ไหวแล้วว่าตอนนี้ปทุมอยากจะขายแล้วก็คือเปิดปั๊มมานานแล้วค่ะเอาเงินไปกู้ธนาคารมาอะไรมามีหนี้สินด้วยประมาณ3
ครับ ครับ
ล้านบาทตอนแรกลูกค้ามาดีๆทั้งนั้นเลยคุณสุวิทย์เจ้าของกิจการทรงเจ๊ทรงเอทรงดีๆมาแต่ทำไมก็ไม่รู้เซ็นอย่างเดียวเลยอะดูสิ
ครับ
20,000 มั่ง 6,000 มั่งบริษัทที่เป็นรถหัวลาก
ครับ
ก็เติมอย่างเดียวเลยแต่ไม่จ่ายตังค่ะปทุมหรือว่าคุณสิริการก็บอกว่าท้อและเคยมีบ้านเคยมีทุกอย่างแต่วันนี้
อื
มีแต่ปั๊มน้ำมันแล้วก็มีหนี้3
ครับ
ล้านไม่มีคืนเขาแล้วจะต้องขายปั๊มอย่างเดียวเพื่อไปใช้หนี้ตำรวจจะช่วยดิฉันได้ไหม ตอนนี้ก็ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วค่ะตำรวจก็บอกว่าโอ้โหลูกหนี้เยอะขนาดนี้เลยป้าทุมเป็นใครป้าทุมบอก
ครับ
ดิฉันเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนสุรเชษฐ์รุ่งเรืองปิโตรเลียมเลยนะอยู่ที่นี่นะถนนหน้าพระลานตรงนี้แต่แหมสภ.บ้านหมอรู้ไหมว่าจริงๆเนี่ยดิฉันขาดทุนตลอดโดนชักดาบ
อืมครับ
ตรงนี้
เออ
ตำรวจจะทำอะไรได้บ้างนั่งคุยกันนานเลยค่ะตำรวจบอกว่าปทุมเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวผมจะเรียกลูกหนี้ VIP ของปทุมอ่ะ
อืมครับ
เอามาไกล่เกลี่ยหนี้
เออ
อุ้ยปทุมดีใจค่ะปทุมบอกว่าไกล่เกลี่ยก็ดี
อื มครับ
จะผ่อนก็ได้นะ
เออ
ป้าจะรอเงินแต่ช่วงนี้มันท้อมากเลย
อืม
อยากจะขายที่บอกขายแล้วละกันอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยมีที่16ไร่ค่ะขาย18 ล้าน
ครับ เออ โอ
มีคาแคร์มีอพาร์ตเมนต์มีปั๊มน้ำมันเทกระจาดขายไปทีเดียวเลยค่ะ
้เอาเลย อืมครับ โอ้เอาตามคดีต่อนะครับสำหรับแป้งนาโนดที่มีการเปิดออกมาแฉ ว่านะครับนี่นะหมวดติ๊กถ้าถูกพาดพิงถึง
โอ้นั่นแหละ
บอกว่าเป็นชุดจับกุมนะครับที่บอกว่าเป็นการหลอกกันแต่สุดท้ายนะครับตนเองเนี่ยติดคุกคนเดียวคนอื่นล่ะ
อืม
เนี่ยนะอัยการบอยก็แล้วแต่นะครับปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวเราตามครับว่าจ่าติ๊กนะครับเป็นใคร
เออ
พบครับร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิจันแก้วนะครับหรือเป็นหมวดติ๊กแล้วครับตอนนี้เลื่อนยศอายุ54ปีแล้วนะครับเป็นหัวหน้าชุดสายตรวจ191อยู่ที่สภ.บ้านในควร อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังครับปรากฏว่าพอไปติดต่อนะครับจ่าติ๊กที่ว่านี้ลางานครับ ลางาน10วัน แล้วก่อนหน้านี้เครียดครับนี่บ้านพักครับ นี่นะตำรวจเพื่อนๆก็บอกว่าหลังจากที่แป้งนาโนแฉออกมา เครียดครับเครียดไม่ยอมพูดจากับใครนะครับและสุดท้ายเนี่ยนะก็ขอลางานไป10วันเลยว่าอย่างนั้นนะก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามต่อเรื่องของคดีที่บอกว่ามีการพาดพิงถึงแป้งนาโนด นั่นก็คือว่าเรื่องของมีการนะครับที่จะสั่งฟ้องผู้ต้องหาที่บอกว่าเป็นคนไปจับนายจรวดหรือนายจอจาน22 ธันวาคมนี้ครับกลุ่มตำรวจที่อุ้มนายจรวดนี่นะมียศภัยแล้วครับพันตำรวจตรีก็มี1ท่านนะครับร้อยตำรวจตั้ง3คนดาบตำรวจ2คน10ตำรวจตรี1คนแล้วก็พลเรือน1คนติดตามดูต่อว่าจะขยายผลไปถึงไหนครับ
ไปดูข่าวดีกันบ้างค่ะข่าวดีก็คือพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลได้รับการปล่อยตัวมาอีก2คนแล้วนะคะเช้ามืดวันนี้ท่านรัฐมนตรีไปรับด้วยตัวเองเลยค่ะมาถึงเมืองไทยโอ้โหนี่คือความรู้สึกนะน้ำตารื้นกับทุกคนละค่ะตัวประกันของเรานี้คือชุดที่4แล้วที่ได้กลับบ้านนะคะมีคนไทยอีก2คนรวมทั้งหมด19คนค่ะเมื่อตอนตี
ครับ ครับ ครับ
4ของเมื่อเช้านี้ขอบคุณทุกคน
ครับ
นี่ค่ะท่านรัฐมนตรีก็ไปด้วยค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและก็รองนายกรัฐมนตรีท่านปานปรีนะคะท่านน้ำตาคลอตลอดเลยคุณสุวิทย์ท่านบอกว่าเห็นพี่น้องคนไทยเห็นญาติเขารู้สึกว่าเหมือนเป็นญาติตัวเองแล้วดีใจจริงๆที่ได้กลับมาบ้านค่ะทันทีที่สองคนมาถึง ทุกคนปรบมือด้วยความดีใจ
ครับ
ท่านแปรปรีเข้าไปแสดงความยินดีแล้วถามด้วยความเป็นห่วงค่ะว่าเป็นยังไงไหมไปตรวจร่างกายก่อนเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนหรือเปล่านะคะโดยก่อนหน้านี้ท่านก็นำขบวนค่ะนำเครื่องบินไปรับเขาไปรับกันมาณตอนนี้นับได้17คนแล้วนะคะ
ครับ
ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ไปด้วยค่ะรวมทั้งเจ้าหน้าที่เอกอัครราชทูตที่เกี่ยวข้องนี่ต้องขอชื่นชมทีมงานนี้ทั้งหมดนะคะตอนนี้ทางคนงานไทย
ครับ
ที่โดนปล่อยมาล่วงหน้าก็ไปรับเพื่อน2คนแล้วก็แอบถามท่านรัฐมนตรีว่าจากนี้จะช่วยเหลืออะไรอีกไหมจะกลับไปได้หรือเปล่าท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าบ้านคุณมี2บ้าน
ครับ ครับ
จะกลับไปทำงานก็ได้จะอยู่ที่นี่ก็จะช่วยเหลือทุกอย่างแล้วต่างคนก็ต่างปลื้มใจค่ะกอดกันร้องไห้เลยบางคน
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าตามข่าวดีอีกข่าวหนึ่งต่อครับ
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์